NayEuro Shop รับเติมเกม Line Rangers ราคาถูกสุดคุ้มที่ถูกกว่าในเกมอย่างแน่นอน แล้วก็ตอนนี้มีกิจกรรมนะครับผม combo ยกเซตนะครับผมซึ่งจัดทุกเซตในเดือนนี้นะครับผมซึ่งมีRanger Plus การ์ Ranger แพ็คเลียวนาดขนนก แล้วก็แพ็คปลุกพลังนะครับผมในราคาเพียง 839 บาทเท่านั้นนะครับผมราคาพิเศษนะครับผม2 กรกฎาคมนะครับผมจนถึง 5 กรกฎาคมปี 2565 นะครับผมอันนั้นก็มีแยกออกมานั่นก็คือแบบไม่มีแพ็คปลุกพลังนะครับผมราคา 399 บาทเท่านั้นนะครับผมอย่าลืมมาอุดหนุนกันด้วยนะครับผม เฟซนะครับผมตามนี้เลยนะครับผมจิรพัฒน์เนตรขันนะครับ โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NayEuroX2 เช่นเคยนะครับ โอเคนะครับผมตอนนี้ช่องผมได้ทะลุไปถึง 200 กว่า Subscribe แล้วนะครับผมก็จะทำการแจก ID หน้าตามภาพนี้เลยนะครับผมมีอดัมแม็กนะครับผมช็อตการซาสกิโคจิโร่แล้วก็มีบาวแสงนะครับผมแล้วก็มีโยเต่าจุนนะฮะ โอเค ผมมีเงื่อนไขกติกาง่ายๆนะครับผมในการรับรหัสนี้นะฮะก็ อย่างแรกนะครับก็ต้องเม้น ID Line ของพวกท่านเองนะครับผมแล้วก็ ข้อที่2เนี่ยผมจะให้ทายRanger ที่ผมชอบนะครับผมก็จะมีโคลาโบ แสงมืดนะครับผมแล้วก็ Ranger ปกตินะครับที่ผมชอบนะถ้าใครทายถูกหมดนี้คือแบบ เดี๋ยวผมจะ inbox ผ่านไลน์เข้าไปเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะ เอ้ยไม่ใช่ดิเหลือไอ้ข้อ3นะผมลืมนะ ตอนแรกว่าจะพาทัวร์รหัสอะผมลืมข้อ3เดี๋ยวผมอธิบายข้อ3ให้ฟังนะครับผมถ้าใครแบบฟังผมไม่รู้เรื่องหรือผมพูดเหี้ยอะไรไม่รู้เรื่องอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะเขียนไว้ใต้ล่างคอมเมนต์นะครับผมเป็นปักหมุดไว้บนสุดเลยนะ ข้อที่3เนี่ยผมจะขอถามทุกคนหน่อยว่า ช่องผมเนี่ยอยากให้มีการ stream หรือเปล่าหรือแบบอยากให้ผม cast เกมอื่นหรือเปล่าอย่างเงี้ยก็สามารถ ใส่ คำถามคำเอ้ยไม่ใช่ดิคำตอบเพิ่มเติมได้นะผมที่ข้อที่3แล้วผมอยากให้ทุกคนได้ตอบด้วยนะครับผม อยากให้แบบช่องผมนะคือแบบไม่อยากให้มี Line Rangers อย่างเดียวหรืออยากจะมีแบบการ cast เกมอื่นอย่างนี้ก็ได้นะผมเดี๋ยวผมจะพาทัวร์ ID นี้กันเลยแล้วกันนะครับผม มีอดัมแม็กนะครับผมโอเคเกียร์ช่องแรกก็ประมาณนี้นะผมพื้นฐานนะฮะก็ไม่ได้แย่นะผม ช่องกลางก็จะมี7ดาว3ชิ้นเลยนะผม เข้มๆเลยนะ200 subscribe มึงแจกของเยอะแจกหนักเกินไปแล้วนะครับแค่200 sub มึงแจก ID Max 1ตัวแล้วเหรอเนี่ย นะครับผม ช่องที่3เนี่ยก็ เฉยๆนะเฉยๆ นะครับผม ไอดีนี้น่าจะสะอาดนะไอ้นี้ไม่ชัวร์นะผมน่าจะสะอาดนะเพราะว่า คนเก่าเนี่ยเขาจัด <laughs> เกียร์ผิด ที่จริงอ่ะควรเอาแบบเอารองเท้าเรโอนาร์ดมาให้อดัมดีกว่านะครับผมเพราะว่าไอ้นี่มันขาดหลบ skill นะฮะไอ้นี่หลบศูนย์แล้วครับ หลบศูนย์มันก็แบบโอ้โหเดินไปน่าจะโดนไฟสกัดดาวรุ่งเดี้ยงนะนอนกิ้งร้องไห้นะอดัมกูนะครับผม กติกามีคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ NayEuroX2 นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมถ้ามี Subscribe เยอะขึ้นอาจจะมีกิจกรรมมากขึ้นนะครับผมฝากติดตามและรับชมด้วยนะครับโอเคขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ